ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมแหล่งเรียนรู้ของตำบลโนนทันนะคะ ชมในส่วนของไร่นาสวนผสมของแม่ทองปานนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยเดื่อเหนือหมู่ที่ 9 ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างในสวนของแม่ทองปานนะคะ ค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเงาะ ซึ่งตัวนี้เรามีเยอะมาก แม่ทองปานปลูกไว้ในพื้นที่ 17 ไร่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงจะไปให้แม่ทองปานแนะนำในพื้นที่ของ 17 ไร่ว่าแม่ทองปานปลูกอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปชมกับแม่ทองปานเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
ฉันชื่อทองปาน มีสุงเล่เนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านห้วยเดื่อ หมู่ 9 ตำบลโนนทัน อำเภอเมืองเฮานี่ล่ะ ก็ได้มาปลูกผักหวาน ไร่นาสวนผสมก็มีหลายๆ อย่าง ที่เฮากินได้ อีหยังเฮาก็ปลูกไปหมด แม้แต่เห็ด แม้แต่เห็ดละโงก เฮาก็ปลูกได้ ได้เก็บแล้ว ปีนี้เฮาก็ได้ 3 โลนี่ล่ะ เพราะว่ามีบักเงาะ มีลองกอง มีลำไย มีทุเรียน ทุเรียนก็บ่ทันได้รับผลดอก ทุเรียนเฮาก็บ่ทันได้รับผลดอก ก็เซิ้นย่างเบิ่งบักนาว บักนาวก็มีหมดพุ้นน่ะ บักนาวเฮาก็เป็นหมากดก บักลำไยก็กำลังสิได้เก็บหมาก มีขิงกระชายพร้อม มีฟ้าทะลายโจร สมุนไพรอยู่ในสวนนี่มีทั้งไอ้กำลังเสือโคร่ง กำลังเสือโคร่งก็มี เฮาก็เฮ็ดกินแบบพื้นบ้านเฮา เศรษฐกิจพอเพียงของทุนเก่าของพ่อเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
พ่อเฮาพาเฮ็ดไป เฮาก็เฮ็ดนำพ่อนี่ล่ะ
ในเนื้อที่ 17 ไร่นะคะแม่เนาะ
จ้า
จ้า แม่ปลูกมาโดนปานใดแล้วจ้ะนี่
อันช่วงนี้เฮาก็ปลูกมาเป็น 10 ปีแล้ว แล้วลำไยนี่ประมาณ 20 ปี ลำไยนี่ก็สิประมาณ 20 ปี
ลำไยพันธุ์หยังคะแม่
อันนี้พันธุ์อีเบี้ยวเขียว
อ๋อ อีเบี้ยวเขียวนะคะนะ
แซ่บคักนี่
มันจะออกผลช่วงเดือนใดคะแม่
เดือนสิงหา
เดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเดือนสิงหาเราจะมาติดตามกันอีกทีนึงนะคะ
จ้า ต้นเดือนสิงหา
จ้ะ เนื้อที่เยอะนะแม่เนาะ 17 ไร่ปลูกได้ทั้งสวนนั่น ไม้ต่ำไม้สูงนะคะเนาะ จ้ะ
ปลูกกล้วย เฮาได้กินนำกล้วย นำบักมี่ช่วงนี้
ค่ะ
กล้วยเฮาก็ตัดไป บ่เคยได้หวีละ 20 บาทก็ได้
ด้านข้างก็มีนะคะ ด้านข้าง
ค่ะ ก็มีข่าตะไคร้มีหมด
ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะเนาะ
จ้า อันนั้นดอกอีมนที่เพิ่นว่ากินกับป่นกับแจ่วนะ ดอกอีมน อันนี้ต้นจานประดับ ต้นจานประดับว่าติขุดไปปลูกว่าต้น ทุเรียน
สนใจติดต่อได้ที่ห้วยเดือเลยนะคะ
ไหนไหนแม่ทุเรียนอยู่ใส่จ้าโอ้ทุเรียนเดี๋ยวรอดูผลผลิตนะคะ
ทุเรียน
ทุเรียน
นี่ก็มีนะคะสับปะรดนะคะ
อ่า สับปะรดนะคะ
สนใจได้ที่คุณแม่นะคะห้วยเดือเหนือนะคะคุณแม่พลอยนะคะชื่อเล่น
อ่า ติดต่อที่คุณแม่ทองปาน คุณแม่ทองปานคะเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
0810536813
ติดต่อได้เลยนะคะ
ติดต่อที่
ติดต่อได้
ที่
แม่พลอยนะคะ
เลยค่ะ
แม่พลอยแม่ทองปานวิสุงเลค่ะ
จ้า จ้า ซื้อเล่น
มีกี่ไร่คะนี่แม่
อัน เจ้าของชุ่มนี้
โอ้มีเงาะ
ยิบอะไร
มีเงาะด้วยนะคะเงาะ
อืม
โอ้
รีบเลยนะคะ คุณครูจุ๋มรีบเลยนะคะ
เงาะค่ะเงาะ
เงาะกำลัง
เจ้าของ
อ่า
จะสุก
สวนมาเองนะคะ
เงาะกำลังจะสุก
เงาะปลอดสารค่ะเงาะปลอดสาร
ปลอดสารไม่ได้ฉีดยาด้วย
ห้วยเดือเหนือนะคะตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้คุณครูกศนเราได้มาชมไร่นาสวนผสมนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ เกษตรนะคะ เกษตรอินทรีย์นะคะล้วนๆนะคะไม่มีปุ๋ย
ไม่
ไม่มีส่วนผสม
ไม่ ได้ใส่ยาฆ่าแมลง
ของปุ๋ยเนาะ โอ้โห
ทุเรียนต้นเนี่ย
อย่างสวยเลยนะคะ
ปีวันที่16อาจจะสุกค่ะ
16สุกใช่ไหมคะ มีท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะคะ
โลไม่แพงนะคะสั่งซื้อได้นะคะ
จ้าสดๆ
ที่
อ่า
จากไร่
แม่พลอยนะคะ
สด ทะเยอทะยานคือเพิ่นเฮ็ดแบบว่าพ่ออยู่พ่อกิน ก็เฮ็ดสองเท่า หลานก็ไปโรงเรียนลูกก็ไปเฮ็ดงานอยู่ตั้งอื่นเขาก็ หาเงินมาซอยพ่อซอยแม่เขาก็บ่อยากมาอยู่ให้
ค่ะสำหรับ แหล่งเรียนรู้กศนตำบลโนนทันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
จ้า